ชื่นมื่น ต้อนรับสะใภ้ใหม่บ้านนิธิไพศาลกุล กอล์ฟไมค์ ร่วมยินดีไม่ห่าง ยกเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่หน้าตาดียกบ้านจริงๆค่ะ สำหรับครอบครัวนิธิไพศาลกุล และล่าสุดเตรียมต้อนรับสะใภ้คนใหม่ เมื่อแบงค์พิเศษ นิธิไพศาลกุล อดีตศิลปินดูโอค่าย อาร์ เอส ยุค เก้าสิบ เจ้าของเพลงอะไรวะ ได้เซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงาน โดยมีครอบครัวนิธิไพศาลกุล ทั้งคุณพ่อ คุณแม่ พี่ชาย น้องชาย และน้องสาว มาร่วมยินดีอยู่ข้างกาย โดยหนุ่มแบงค์ได้เผยภาพคู่ว่าที่เจ้าสาว พร้อมแหวนนิ้วนางข้างซ้าย กับข้อความที่ระบุสั้นๆว่า She said yes สำหรับแบงค์พิเศษ อดีตเคยเป็นศิลปินดูโอขวัญใจวัยรุ่นยุค เก้าสิบ กับพี่ชายแซนพิสุทธิ์นั่นเองค่ะ ก่อนยุคต่อมาจะเป็นคิวของน้องชาย กอล์ฟไมค์ เรียกได้ว่าลูกๆบ้านนี้นอกจากจะหน้าตาดีแล้ว ยังเก่งครบเครื่องทั้งบ้านอีกด้วยค่ะ Drama News ขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย